ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ณัฐและแพรวาเป็นคู่รักที่ทุกคนชื่นชม กำลังจะเข้าสู่พิธีแต่งงาน ณัฐมาจากครอบครัวร่ำรวยส่วนแพรวาแม้หน้าตาเธอจะไม่ดีแต่เธอมีน้ำใจและขยัน จนหาเงินได้เยอะและเป็นที่รักของคนรอบข้าง แม้กระทั่งสุมาลีแม่ของณัฐยังเอ็นดูว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้ แต่2 เดือนก่อนวันแต่งงานแพรวาล้มป่วยกระทันหัน ร่างกายอ่อนแอลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ณัฐเริ่มห่างเหินเมื่อเธอทำงานหาเงินไม่ได้ ขณะที่สุมาลีกลับมาดูแลแพรวาอย่างใกล้ชิด พร้อมน้ำสมุนไพรที่เธอปรุงเอง เธอรู้สึกขอบคุณและรู้สึกว่าเธอโชคดีมากที่มีว่าที่แม่สามีที่ดีอย่างนี้ จนวันหนึ่งแพรวาพบข้อมูลในโทรศัพท์ของสุมาลี น้ำสมุนไพรนั้นมียาพิษอ่อนๆที่ทำให้เธอทรุดลงทีละน้อย สุมาลีต้องการทำให้เธอทำงานไม่ได้เพื่อให้ณัฐเปลี่ยนใจ แพรวาหยุดดื่มน้ำสมุนไพร และเริ่มฟื้นตัวและตัดสินใจเผชิญหน้า เธอเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดต่อหน้าณัฐและสุมาลี ณัฐรู้สึกผิดที่ปล่อยให้แม่ทำร้ายคนรักส่วนสุมาลีก็จำนนต่อหลักฐาน แพรวาถอดแหวนมั่นยกเลิกงานแต่งและจากไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ เธอกลายเป็นหญิงแกร่งประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะบางครั้งความหวังดีที่ห่อหุ้มด้วยรอยยิ้มและการกระทำที่ดูใส่ใจ อาจมีเจตนาแอบแฝงซ่อนอยู่ แต่หากเรายืนหยัดในความดีและให้อภัย ชีวิตจะพาเราไปสู่สิ่งที่ดียิ่งกว่าเสมอ